ทุกคน จะกิน อันนี้เรียกว่าอะไรนะลุง
ไส้กรอก
ไส้กรอก แต่ร้อนมาก จะกินอะไร
ข้าวก็ได้นะ แต่เดินมา เอาสั่งอะไรก็ได้เอาตำอะไรนะตำ
เอาตำอะไร
เอาส้มตำแต่ไม่ใส่ปู
ตำซั่วเอาตำป่าไม่ใส่ปู
ใส่ปลาร้าได้ไหม
ใส่ปลา
ใส่ปลาร้า เอาเผ็ดเผ็ด อร่อยไหมครับ
ใส่ถุงหรือว่าใส่ถุง
ใส่ถุงเลยครับ วันนี้เราจะกินส้มตำกับอะไรนะวะ
กับ หมูทอดปะที่ห้อง
ที่ห้องมีหมูทอดใช่ปะ
หมูทอด
เราก็อยากกินอะไรอีกไหม
เดินเดินดูก่อน
ดูอะไร
ดูของกิน
ของกินอะไร โอเคทุกคนเรามาตลาดร้านนี้นะครับ โอ้โห น่ากินมากนะครับทุกคน ถ้าใครอยากกินก็ มาสายใต้ไหมแล้วก็ ร้านอยู่แถวๆนี้นะครับ
โซนกลาง
โคดะ
โซนกลาง
โคดาง ผมไม่เข้าใจนะครับทุกคน
โซนกลาง
โซนกลางนะครับ โอ้เยอะอยู่นะมัน นี่อันนี้ด้วยมันเอาไหม
เนี่ย
ทุกคนเราจะไม่กินตรงนี้ เราจะเอากลับบ้านแล้วก็กินที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเดินดูก่อนเราจะซื้ออะไรอีก
สแกนไหม
สแกนนะคะ
ไม่แน่ใจ
ชิมสิ อร่อยเปล่า โอ้สดนะ ทุกคนสดมาก <laughs> อันนี้สดเกินไป
สดไหม น้ำแข็ง
กู้สดอะ
ขอบคุณมากครับ
เอาเปรี้ยวๆครับสองไม้
เปรี้ยว ขิงทอดขิงดองครับ
แล้วก็เอาอันนี้เปรี้ยวไหมคะ
ไม่เปรี้ยวครับ
เอาอันนี้สอง แยกได้ปะ
เปรี้ยวไม้แดงครับ
โอเค
ครับผม
ขิงทอดขิงดองครับ
สดด้วย สดหรือดอง
สดสด เอาสดสด
ข้างใน
โอ้
52ครับ ก็มาถ่ายทางข้างในเนี่ยจะสวย
ครับผมครับทุกคน จะกิน อันนี้เรียกว่าอะไรนะลุง
ไส้กรอก
ไส้กรอก แต่ร้อนมาก อืม อร่อยทุกคนแต่ร้อนเดี๋ยว เราจะรออันนี้เย็นก่อนค่อยกินต่อ
มันมืดแล้วนะจะรออีกเหรอ
อร่อย <laughs> อร่อยไหม
โอ้
ที่นี่มีเตาทอดด้วยนะครับ
เขาเรียกอะไรนะคะนางเล็บ
ข้าวแตนนางเล็ด
ข้าวแตนนางเล็บ
ภาคเหนือเขาก็เรียกนางเล็ด
โอเคนางเล็กวันนี้เราจะ เราซื้อของอยู่โซตรงนี้ วันเรามีแค่นี้เหรอ โอ้มีฝั่งนู้นด้วยนะครับเราจะเอากลับบ้านเราก็กิน ส้มตำ เผ็ดเผ็ดนะครับ ข้าวเหนียวไก่ย่าง หมูย่างแล้วก็ตับ แล้วก็ทีนี้มีไส้กรอกแล้วก็มีทอดหมู